ครับผมวันนี้ก็ มีโอนโปรเจกต์ที่พานทองนะครับที่ชลบุรีก็โปรเจกต์นี้ก็จะมีทางของพี่แหม่มแล้วก็พี่เอกนะครับที่ร่วมลงทุนด้วยกันวันนี้ก็ วันดีที่ได้โอนให้บ้านให้ลูกค้านะครับแล้วก็ วันนี้ก็รอขึ้นเงินที่ธนาคารมาขึ้นเช็คที่ธนาคารนะครับก็เลยมีเวลา รบกวนเวลาพี่เอกมาสัมภาษณ์เล็กน้อยเก็บเป็น story นะครับผม เรื่องการลงทุนอสังหาด้วยกันนะครับพี่เอก เคย ว่ามีประสบการณ์ในการทำอสังหามาก่อนไหมครับ
มีครับ
เป็นยังไงที่ว่าเป็นไปลงทุนบ้านมือสองหรือว่าสร้างบ้านขายหรือยังไง
สร้างบ้านขายครับกับ
สร้างบ้านขาย
หุ้นส่วน
อ๋ออันนี้กี่หลังครับพี่ตอนนั้น
สองหลังครับเริ่มสองหลังครับ
สองหลัง แล้วเป็นไงบ้างพี่สนุกไหม
ก็สนุกครับบวกกับ ความเครียด
ความเครียดอ๋อแต่ว่า
ครับ
เราคือลงแรงมือลงทำเองเลยลุยเอง
รู้เองทุกอย่างครับ
ตัวเองทุกอย่างแต่ว่าเราต้องอยู่เจอปัญหาเอง
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ทำจนจ
จบครับ
บแล้วก็แล้วคราวนี้เรา เอ๊ะเรามาร่วมลงทุนด้วยกันตอนไหนเนาะผมก็จำไม่ได้เพราะว่าคืออย่างนี้คือพี่เอกน่ะ ตั้งแต่โปรเจกต์ดอกกาย
ใช่ครับ
1 2แล้วก็มานี่แล้วก็มี ตาลูกอ้วนอีกหลายโปรเจกต์เลยที่อยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ
เราเจอกันยังไงนะหมายว่าพี่เข้ามาลงทุนครั้งแรกยังไงนะผมก็จำไม่ได้นานละ
เริ่มแรกคือ พี่ชนนท์จะดังใน Facebook
อ๋อเห็นใน Facebook
ใช่
ครับ
ตอนนั้นแล้วเรามีโอกาสได้เจอกันตอนที่เราไปดูงาน
ครับ
ตอนนั้นผมรู้จักพี่ชนนท์แต่พี่ชนนท์ไม่รู้จักผม
อ่า
ครับก็เลยติดตามมาเรื่อยๆครับ
<laughs> ขอโทษนะครับ ครับ
ก็เลย เห็นโอกาสที่พี่ชนนท์ลงใน Facebook ว่าอยากจะหาผู้ร่วมทุน
อ๋อลงทุนครั้งแรกครับ
เป็นโอกาสแรกครับใช่ครั้งแรกก็เลยได้ร่วมทุนแล้วก็ได้ร่วมทุนมาเรื่อย
อ๋อ โอเค เพราะว่าการลงทุนก็ใช้เงินเยอะนะพี่เนาะ
ๆครับ
อะไรที่ทำให้พี่กล้ามาลงทุน
อืม อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวก็คือ
ครับ
ตัวบุคคลก่อนเนาะ
ครับ
เริ่มจากพี่จนนท์ก่อน
เอาเป็นความสุขของพี่จริงๆอะว่าเป็นยังไงนะเอาไปเห็นพี่จริง
เคย ก็คือ ได้สัมผัสได้คุย
ๆครับ
แล้วเกิดความเชื่อมั่นว่าเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา
อืม
อ่า ไม่มีอะไรกักครับ
อืมครับ
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ผ่านมาคือร่วมทุนแล้วได้ผลตอบแทนจริง ครับ
อืมครับ
อ่า
แล้วก็คืออย่างนี้คือหนึ่งก็คือพี่เอกอาจจะ มีความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็คือทางเราก็พยายามจะตัดความเสี่ยง
ครับ
ให้ทางคนลงทุนด้วยนะครับด้วยการที่โฉนดเนี่ยก็คือให้เป็นชื่อพี่เอกไปเลย
ถูกต้องใช่ครับ
ใช่แล้วก็ เรื่องของผลตอบแทนเรื่องอะไรแล้วก็ ตามสัญญาเนาะตามสัญญาตามเวลาชัดเจน
ก็คือตามเงื่อนไข
ตามเงื่อนไขครับผม
ครับ
ก็อยู่กันมาโอ้หลายหลายโปรเจกต์ละหลายโปรเจกต์ละนะครับอันนี้ก็โอน โปรเจกต์นี้นะครับจบไปวันนี้นะครับผม ก็ รบกวนเวลาพี่เอกแหละขอบคุณที่มาช่วยเหลือต่อยอดกัน
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโปรเจกต์หน้าดีๆก็เดี๋ยวอาจจะส่งไปเสนอว่าพี่ร่วมกันไหมอีกนะครับผมไงค่อยฝากพิจารณาโปรเจกต์ต่อไปด้วย
ได้ครับ ครับ
ได้ครับผมโอเคครับพี่เอกครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ